เร่งคันเร่งสักหน่อยเพื่อความเร้าใจ เพลงมันแรปเกิน What นั่นมันตัวอะไรอะ เอ๊ะ ใครมายืนโบกรถแถวนี้ หันหลังกลับไปก็ไม่มี What ไม่เจ้าแกะดำเรามาเต้นกลางแขนกลางขาโยโย่ปาร์ตี้ What พอเรามามองทุกอย่างก็ เงียบลงแล้วทุกคนก็จ้องมองมาที่เราฮะ
เดี๋ยวฉันกลับมานะจ๊ะ ทำตัวให้สบายเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเองเลยนะ
ได้ข่าวว่าเธอตาย ในวันที่ 2016 นี่ What แล้วเธอ พาฉันมาที่นี่ได้ไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วเมื่อกี้มันเป็นวิญญาณเหรอ แกะยืนสองขาอยู่ตรงนั้นนะแล้วมันถืออะไรอยู่นะ ถือไก่เหรอหรืออะไร <laughs> What the fuck มันบ้าเลยวะเนี่ย What ตรงนั้นมีเจ๊ เจ๊ยืน ดูใครอยู่ไม่รู้นะเจ๊วิ่งมาแล้วมาคนในเมืองหันมามอง เชี่ยวิ่ง โอ้โหทุกคนวิ่งตามอย่างกับมาราธอนชิบหายอยู่ไม่ได้แล้วใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้มันอยู่ซ้ายขวาเต็มไปหมด นี่มัน Slender หรือไงเนี่ยว้า